แล้วก็มีหลักการใช้ verb to do verb to be verb to have นะครับ modal verb ต่างๆ ในช่องครูนันตอนนี้มี 600 กว่าคลิปนะครับ
หน้า 20 นะครับ ก็มาพบกันต่อนะครับใน Say Hello 6 นะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเข้าในเนื้อเรื่องเลยครับผม Say Hello 6 นะครับ หน้าที่ 20 ก็คือ learn more นะครับ learn แปลว่าเรียนรู้ more แปลว่าเพิ่มขึ้นหรือว่ามากยิ่งขึ้นก็เรียนรู้เพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับ คือสำนวนของคุณครูอภินันท์หัวข้อ A นะครับ read and draw a floor plan read ให้อ่านนะครับ and draw a floor plan ก็คือ plan แปลว่าแผนการนะครับ แผนการ floor พื้น แผนการที่เป็นพื้นในที่นี่ก็คือวาดแผนผังนะครับนะเป็นศัพท์เฉพาะนะครับเขาเรียกว่า floor plan floor plan นะครับ ออกเสียงยากนิดหนึ่ง floor plan นี่ก็คือการวาดแผนผังชนิดหนึ่งที่เป็นแผนที่ราบนะครับนะ ก็มีการเขียนรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็คือแผนผังทั่วๆไป แผนที่ทั่วๆไปนั่นแหละครับ ไม่ใช่แผนที่นะครับ แผนผังที่มีรูปของเหมือนอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะครับ floor plan นะครับนะ open now นะครับ ตอนนี้เปิดแล้วคือศูนย์สรรพสินค้าแห่งใหม่นะครับ The new shopping center ก็คือศูนย์การค้านะครับ แห่งใหม่ center แปลว่าศูนย์กลางนะครับ shopping แห่งการซื้อสินค้านะครับ new ใหม่นะครับ ก็เลยมาแปลเนื้อความกันนะครับ เนื้อความบอกว่า This is a new shopping center outside Bangkok in front of the airport นะครับ ต้องอ่านให้จบประโยคนะครับ มี full stop ก็ถือว่าจบประโยคนะครับ ก็เลยแปลว่า there is แปลว่ามีนะครับ A new shopping center นะครับ ก็คือศูนย์การค้านะครับ shopping center แปลว่าศูนย์การค้าแห่งหนึ่งนะครับอ่ะแปลว่าแห่งหนึ่ง new ใหม่นะครับ ศูนย์การค้าใหม่แห่งหนึ่ง outside ก็คืออยู่ด้านนอกนะครับถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ ด้านนอกกรุงเทพสำนวนของคุณครูก็คือศูนย์การค้าแห่งใหม่ใกล้ๆกับกรุงเทพเราแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับ ภาษาไทย แต่ว่าภาษาอังกฤษคุณครูแปลตามคำศัพท์ให้นะครับ ถ้าใกล้ๆเนี่ยเขาไม่ใช้ว่า outside นะครับเขาใช้ว่า near แต่ไม่เป็นไรสำนวนนะครับ เราแปลอย่างนี้ก็ได้ In front of the airport นะครับ in front of แปลว่านะครับ in front of อ่านเร็วๆก็ in front of นะครับ แปลว่าซึ่งอยู่หน้าสนามบินนะครับ the airport There are นะครับแปลว่ามี there are นะครับเมื่อกี้ there is แปลว่ามีตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์ There are แปลว่ามีตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับก็คือ many store นะครับ store แปลว่าร้านค้า มีร้านค้ามากมายในมันนะครับ What does the word it refers to คำว่า it แทนค่าคำว่าอะไรครับแทนค่า shopping center นะครับก็คือมีร้านค้ามากมายในศูนย์สรรพสินค้าแห่งนั้นนะครับ มีร้านค้ามากมายในห้างนะครับไม่ใช่ให้ห้างคุณครูพิมพ์ผิด ดีนะครับคุณครูไปอ่านปกติไม่ค่อยอ่านคำแปลนะครับ เพราะเขียนไว้แล้ว นะครับคุณครูไม่ถนัดนะครับถนัดอ่านภาษาอังกฤษมากกว่า หันไปดูนะครับในศูนย์สรรพสินค้าคุณครูแปลว่าในห้างไปเลยนะครับนะ There are many clothes นะครับ There are ก็แปลว่ามีนะครับเมื่อกี้ many แปลว่าอะไรครับลูกมากมายนะครับ นะครับ นะครับมากมายในที่นี้คุณครูมาแปลว่าหลายๆร้านนะครับนะก็ความหมายเดียวกันนะครับ มีนะครับร้านค้า shop นะครับ clothes shop ก็คือร้านขายเสื้อผ้า นะครับ for สำหรับผู้ชาย for women นะครับ นี่ไม่ใช่ man นะครับ men นี่เป็นพหูพจน์นะครับเป็น plural นะครับ PLU นะ PLU อันนี้คือคำศัพท์ที่นะครับเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์โดยที่ไม่ต้องเติม s นะครับ นั่นก็คือนะครับเปลี่ยนจาก man นะครับไปเป็น men แล้วเปลี่ยนจากนะครับ woman นะครับไปเป็น women นะครับ นักเรียนฟังเสียงเมื่อกี้นะครับ สังเกตไหมครับ นั่นก็คือว่านะครับ นั่นก็คือว่านะครับการเปลี่ยนเอกพจน์ไปเป็นพหูพจน์นะครับโดยที่ไม่ต้องเติม s คือนะครับคำว่า man นะครับ เปลี่ยนไปเป็น men นะครับเป็นพหูพจน์ เปลี่ยนจาก a เป็น e นะครับอ่านว่า man นะครับเอกพจน์พหูพจน์อ่านว่า men แต่ผู้หญิงนะครับอ่านแตกต่างหน่อยนะครับฟังดูดีนะครับ W O อ่านว่า wo นะครับเอกพจน์ woman นะครับ แต่พอมาเป็นนะครับพหูพจน์เขียนเหมือนกันนะครับ W O แต่อ่านว่า v นะครับ women นะครับ อันนี้เรา woman นะครับ woman นะครับ แต่พอเป็นพหูพจน์อ่าน women ทั้งๆที่เขียนเหมือนกันนะครับนะจำให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีร้านนะครับขายเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายนะครับ ซึ่งเป็นพหูพจน์และสำหรับผู้หญิง ซึ่งเป็นพหูพจน์เหมือนกันนะครับ และสำหรับเด็กๆ เด็กๆก็เหมือนกันนะครับ เอกพจน์คือชายนะครับ พอเป็นพหูพจน์ก็เป็น children นะครับ โดยที่ไม่ต้องชายเติม s ไม่มีนะครับ นะคุณครูพูดได้เป็นที่เข้าใจนะครับ ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะครับ พวกเราสามารถนะครับเห็นนะครับ ร้านขายรองเท้าจำนวน 5 ร้านด้วยเหมือนกันนะครับ also แปลว่าด้วยเหมือนกัน คุณครูไม่ได้แปลให้นะครับในภาษาไทยนะครับ เราสามารถเห็นร้านขายรองเท้า 5 ร้านนะครับ เดี๋ยวแปลให้อีกหน่อยหนึ่งครับ ด้วยเหมือนกัน นะจะได้ รู้ว่า แปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับนะจะได้ไม่พลาดเลยสักคำศัพท์หนึ่ง นอกจากนั้นแล้วเห็นอะไรอีกครับ เผื่อว่าศีรษะคุณครูบางขยับขึ้นไปด้านบนนิดหนึ่งนะ โอเค เห็น restaurant นะครับแปลว่าอะไรลูก restaurants แปลว่าภัตตาคาร เท่าไหร่ครับ six เห็นภัตตาคารอีก 6 ภัตตาคารนะครับ ห้างนี้ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ and two อะไรครับ drugstore drugstore แปลว่าอะไรครับ แปลว่าร้านขายยานะครับ ร้านขายยา two ก็คือ 2 ร้านนะครับ There are แปลว่าอะไรครับ เมื่อกี้แปลไปแล้ว แปลว่ามีนะครับ มีอะไรครับ very big toy shop toy shop แปลว่าร้านขายของเล่นนะครับ Big เป็นอย่างไรครับ ร้านขายของเล่นใหญ่ ใหญ่ยังไงครับ ใหญ่ very ใหญ่มากๆเลยนะครับนะ big แปลว่าใหญ่ very แปลมากๆ and นะครับ a very big movie theater movie theater คืออะไรครับ โรงภาพยนตร์นะครับ โรงภาพยนตร์คุณครูแปลว่าโรงหนังก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับ โรงภาพยนตร์ก็ใหญ่มากๆนะครับ too ด้วยเหมือนกัน นะครับ too กับ also นะครับ แปลคล้ายกันคล้ายกันนะครับนะแปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ We can have นะครับ a haircut we can have a haircut ตรงนี้เป็นสำนวนเลยนะครับนะ คุณครูต้องการเน้นตรงนี้ก่อน We can have a haircut เป็นสำนวนนะครับ นะ อย่าแปลตรงๆนะครับ We can have a hair cut หรือนะครับ we นะครับ have a car wash นะครับ คุณครูต้องการให้ดู2ประโยคนี้นะครับ ประโยคนี้2ประโยคนี้นะครับ หมายถึงว่านะครับ อีกนัยหนึ่งนั้นเป็นประโยค passive voice อีกนัยหนึ่งนั้นเป็นประโยคหลักการใช้ verb to have นะครับ นั่นก็คือเขาบอกว่าเรานะครับ have something to be done เข้าใจไหมครับ have something to be done ก็หมายความว่านำเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไปให้ถูกกระทำถ้า we can have a haircut เนี่ยบางที cut มันเหมือนกันทั้ง 3 ช่องเราไม่สามารถที่จะมองออกว่าเป็นช่อง 3 ถ้าคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่คุณครูยกตัวอย่างประโยคนี้ให้เห็นนะครับ we have a car wash นั่นก็คือได้เห็นชัดเจนว่า wash เติม ed คือช่อง 3 นะครับ we have a car wash หมายความว่าเรานำรถไปให้ถูกล้างนะครับ แต่มันละนะครับ verb to be เอาไว้ เพราะ passive voice นั้นนะครับ ประธานนะครับ บวกด้วย verb to be บวกด้วย verb ช่อง 3 นะครับ ประโยคนี้นะครับ แปลตามพยัญชนะ แปลว่าพวกเรานำรถไปถูกล้าง ประโยคนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถนำผมไปถูกตัดนะถ้าแปลตามไวยากรณ์ แต่แปลเป็นไทยนะครับ แปลให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือ พวกเราสามารถตัดผมได้ที่ร้านเสริมสวยนะครับ at a beauty salon ทำไมต้องแต่งไปว่า we can have a haircut นะครับ เพราะมันต้องให้ถูกตามหลักไวยากรณ์นะครับ ถ้าเราจะแต่งแบบภาษาไทยๆเรานะครับ เราจะไปตัดผมที่ร้านเสริมสวยนะครับ we นะครับ will cut our hair อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผิดเด็ดขาดเลยนะครับนะตามภาษาไทยเราแปลว่าเราจะไปตัดผมนะครับ we will cut our hair นะครับ ผิด 100%นะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช้นะครับหรือนะครับถ้าไม่ใช้เป็น we can have a haircut เราสามารถที่จะใช้ว่า our นะครับ our hair นะครับ our hair are นะครับ are cut ก็ได้นะครับ ผมของพวกเรานะครับจะถูกตัดนะครับ at นะครับ a beauty salon นะครับ อย่างนี้ได้นะครับ ผมของเราจะถูกตัดนะครับที่ร้านเสริมสวยเราแต่งอย่างนี้นะครับ แต่เวลาแปลก็แปลว่าเราไปตัดผมที่ร้านเสริมสวยแปลอะไรเหมือนกันนะครับกับประโยคนี้นะครับพวกเราสามารถนะครับไปตัดผมได้ที่ร้านเสริมสวยนะครับ beauty salon นะครับ Beauty แปลว่าสวยงามนะครับ Beauty Salon แปลว่าร้านเสริมสวย แต่ถ้าลูกอยากจะรู้ว่าซาลอนเฉยๆนะครับ แปลว่าอะไรซาลอนนี่แปลว่าห้องโถงนะครับ ห้องโถงหรือว่า ร้านที่เกี่ยวกับความสวยงามก็ได้นะครับนะ And we can buy many books เราสามารถซื้อหนังสือหลาย ๆ เล่มนะครับ many แปลว่ามากมาย จากที่ไหนครับ book store นะครับ a book store ก็คือร้านขายหนังสือนั่นเองนะครับ นักเรียนจำคำศัพท์เหล่านี้ให้ดีนะลูกนะที่คุณครูแปลให้ฟังนะครับ Most people นะครับ ประชาชนส่วนมากนะครับ most แปลว่าส่วนมากนะครับ หรือผู้คนส่วนมากนะครับ are very happy นะครับ happy เป็นคำ adjective นะครับ ใช้คู่กับ verb to be มีความสุข very มากมายนะครับ มีความสุขเพราะอะไรครับ เพราะ to go shopping there เพราะไปซื้อสินค้าที่นั่นนะครับ ก็คือที่ศูนย์สรรพสินค้านั่นเอง ก็วงเล็บไปซื้อก็คือไปช้อปปิ้งนั่นเองครับ ไปนั้นว่าจบการแปลของคุณครูอภินันท์นะครับ ขอขอบใจลูก หรือว่าท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ ที่มาดูซีมสดของคุณครูอยู่ตอนนี้นะครับ มาส่วน ที่2นะครับ ขอบอกให้ draw a floor plan นะครับ ก็คือให้วาดภาพนะครับ แล้วก็เขียนนะครับ floor plan นะครับต้องออกเสียงรอเรือรอลิงให้ชัดนะครับ floor plan ก็คือการวาดภาพแนวราบนะครับ โดยเขียนรายละเอียดลงไปนะครับ ว่ามีภาพอะไรบ้าง ก็เหมือนกับภาพนี้นะครับนะ floor plan ออกเสียงยากหน่อย ก็คือภาพศูนย์การค้านะครับที่เปิดใหม่ลงในสมุดของนักเรียนนี่นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ภาพของ New Shopping Center นะครับ in your notebook นี่คือคำแปลนะครับคำแปลของคำสั่งนี้ ขอให้นักเรียนวาดลงไปนะครับ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 20 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบใจนะครับ ลูกๆทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคุณครูอภินันท์สอนเข้าใจดีนะครับ หรือมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกันบอกต่อนะครับ เพื่อนๆในห้องเรา หรือในโรงเรียนอื่นๆ ที่ใช้หนังสือนะครับ Say Hello 6 เล่มนี้นะครับ ช่วยมากดติดตามดูจากคลิปของคุณครูได้เลยนะครับ คุณครูจะทำให้ทุกหน้าเลยนะครับ คลิปละ 1 หน้านะครับผม โอเคครับ เจอกันหน้าที่ 21 ต่อไป
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.